คลิปเนี้ยแม่งไม่มีงอมหรอก ดู quest ดิ อย่างลืมอ่ะ อย่างเยอะอ่ะ อุ้ยเฮลิคอปเตอร์เหรอเนี่ย กูไม่สนด้วยไอ้เหี้ย สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ คลิปเนี้ยแม่งไม่มีงอมหรอก ดู quest ดิ อย่างลืมอ่ะ อย่างเยอะอ่ะ บอกเลยคลิปเนี้ยมันแน่ ผมจะทำครบไหม หรือว่าจะไม่ได้ทำสักอัน ไป ไปดูเลย เฮ้ย ผมลืมบอกเว้ย ผมมาเล่นมานิดนึงเว้ย คือแบบผมไปฟาร์มมาไปแบบตกปลามานะครับ แล้วก็ไปเก็บหินแกรนิตด้วยนะครับ อืม อุ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย มังกรเลยเนี่ยเอามาโดหรือเปล่า เออว่ะ ลืมบอกเลยที่แรกจะไปที่ไหน ผมก็ไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เหี้ยลงมาปุ๊บเอารถก่อนเลย ที่แรกเหรอเอาไหนดีวะ นี่แล้วกันบททดสอบแห่งความซื่อสัตย์และเมตตา ออกตามหาเดเนียล เตือนเขาเกี่ยวกับสภาพอากาศไป โอ้ยเหี้ยหกจุดสี่กิโลเมตร อ๋อโห ผมไปเล่นประเทศ training มาเว้ยผมว่าผมถนัดไม้อะมากกว่าพวกมีดอย่างนี้เว้ยผมว่าผมเล่นไม้ถนัดกว่านะครับเพราะผมจะไปทำแบบ ฟาร์มของแล้วก็ไป craft อาวุธใหม่เป็นไม้แล้วกันเอ้ยผมขอจอดดู quest ก่อนเนาะอ๋อโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย จอดทำดีๆก็ได้มั้ง ไอ้พวกเรื่องฟาร์มนะผมจะยังไม่ทำนะไอ้เนี่ยอย่างเช่นเลี้ยงสัตว์เก็บทุ่นระเบิดผมยังไม่ทำนะครับ แล้วจากวันนี้ถ้าเราตัดออกใช่ไหมจากหก quest อะที่เหลืออยู่แค่สาม quest เว้ยผมลืมเติมน้ำมันว่ะ
A few minutes later.
งั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมถึงเลยนะครับ ไอ้เหี้ยทางมันยากจังวะคือกด W นิดเดียวอะเร่งแบบนิดเดียวจริงๆอะเป็นพลาดอะบอกให้แหละ เนี่ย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  เป็นพลาดดีพลาดจัดทางยากเนาะทางยากเนาะ กดนิดเดียวเป็นพลาดอะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมันไม่มีทางดีอย่างนี้แล้วหรอ ผมไม่ตั้งทางดีๆวะ แบบทางภูเขามีแบบรั้วกั้นนั่นไหนก็ได้มั้ง ทางนั้นยากแล้วว่าทางนี้ยากกว่าว่ะอย่างชันน่ะไอ้เหี้ยถ้าตกไปนี่ ไม่อยากนึกสภาพจริงว่ะ กูถอยหลังกลับเฮ้ยถอยหลังขับก็ได้วะ อ๋อจบแล้วแค่นี้แค่นี้เหรอ เอ้ยเอ้ยหืมไอ้สัตว์แค่แค่เอียงนิดเดียวนะตกรางคว่ำตายรอแป๊บอย่ากระโดดลมแรงมากอันตรายนะอะไรของแกวะอากาศดีขนาดนี้เหมาะแก่การโดดร่มสุดๆเลยดูแล้วว่าแกชอบแต่ฉันเตือนแกด้วยความหวังดีนะฉันเพิ่งคุยกับคุณปู่ของแกมาเขาบอกว่าวันนี้ลมแรงผิดปกติกลัวเป็นอันตรายคุณปู่เหรอแต่ฉันไม่ได้เจอเขามานานหลายวันแล้วนะเขาคิดถึงแกตลอดเลยคุณปู่เขาเป็นคนฉลาดรู้ดีว่าเป็นอะไร เชื่อฉันเถอะอย่ากระโดดเลยจริงแฮะคุณปู่คงไม่โกหกฉันหรอกไม่กระโดดก็ได้นั่นแหละดีแล้วยังมีโอกาสโดดร่มอีกเยอะแยะในอนาคตแต่สำหรับวันนี้อันตรายเกินไปขอบคุณนะที่เตือนไว้เจอกันใหม่ยินดีเสมอลงไปจากเขากันเถอะเดี๋ยวลมแรงกว่านี้ แล้วกูไปยังไงต่อไปไปไหนต่อต่อไปก็สนทนากับชายเล่ร่อนผู้คิดสรร หกจุดห้า กิโลเมตรอยากลงเขาแบบไวๆใช่ไหมครับจัดให้จัดให้ กูไม่สนด้วยไอ้เหี้ย โอ้ยรถพังไม่พอแล้วมันแม่งเสื่อมหมดอีกตัวจริงๆเว้ย ไม่ใช่ผมจำได้ผมมีน้ำมันอยู่นี่ไงเติมได้อยู่มั้ง เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เหี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เรียกใครให้มารับได้บ้างเนี่ยมาโดดเลยหมอเมื่อไหร่หมอมาครับ อุ้ย เฮลิคอปเตอร์เหรอเนี่ยดีใจว่ะเอ้ยทำไมมันดิ่งอ่ะมันดิ่งดิ่งอ่ะมันดิ่งดิ่งตรงน้ำด้วยอ่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ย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  อ๋อหมอหมอลงจอดลงจอด
ฉีดยาไหมคะ
ฉีดครับขอบคุณครับปั๊มอยู่ไหนวะปั๊มอยู่ไหนวะ อีปั๊มอยู่ไหนเนาะโอ้อยากเป็นหมออยากขับฮอต้องเป็นหมอต้องเป็นตำรวจเหรอขับรถยังไม่รอดอ่ะกูว่าขับฮอขึ้นปุ๊บอะระเบิด สวัสดีครับลุงว่าไงครับ ผมไม่เก็ตอ่านนะเฮ้ยมันมันเจออะไรเยอะแยะเลยวะเยี่ยมไม่น่าแค่ quest เดียวแหละบอกแล้วคลิปนี้ไม่มีออม แปดจุดหนึ่ง เมตรเอ๊ะไม่ใช่เมตร แปดจุดหนึ่ง กิโลเมตร เหมือนเหมือนแบบผู้ขับจากไทยไปอเมริกา ผมรู้สึกว่าผมขับรถดีอ่ะดีกว่าวันแรกที่ขับอ่ะไอ้เหี้ยผมสร้างแก๊งสร้างครอบครัวดีไหมครับคอมเมนต์มาได้ถ้าผมสร้างจะมีคนเข้าไหมคิดอยู่นะเว้ย อยากสร้างอยากสร้างอยากอยากเป็นมาฟงมาเฟียแบบเป็นแบบรุ่นใหญ่ในประเทศเนี้ย ใช่ปะเดี๋ยว quest ต่อไปอ่ะมันให้กูกลับไปในเมือง หรือว่าเขาอยากให้เราขับรถเก่งขึ้นหรือเปล่าแบบขับไปขับมาอย่างเงี้ยอืม โอ้ยขับแค่นี้ยังชนหนาไม่ง่ายถนนสองเลนอ่ะไอ้เหี้ยอีกไกลไหมวะบนเขาเลยเหรอ เอ๊ะผมขอขับไปตามทางดีๆนะครับผมไม่อยากเป็นแบบ ภาพเดิมๆอ่ะแบบขับมาตกเขาตาย เชื่อถึงตัวเหมือนคนใน TikTok เลยว่ะคนนั้นอ่ะชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้ว่ะยังเหมือนอ่ะ เขาเรียกว่าจะตายอะไรวะ แล้วก็ไปไหนต่อบ้านทอมแล้วนี่ไม่ใช่บ้านทอมหรอเดี๋ยวมันมันกวนตีนมาดู นี่เลยตามที่บอกเลย ต่อไปภารกิจในเมืองไปในเมือง อืมแล้วเนี่ยชนะการเดิมพันไฮโลชนะการเดิมพันบาคาร่าอันเนี้ยขอท้ายคลิปเลยผมจะบอกนะว่าการพนันมันไม่ดีเสมอไปนะเว้ยไม่ไม่ใช่ไม่ดีเสมอไปดิไม่ดีเลยนะครับ ได้เงินแล้ว มึงว่าต่อไปที่ไหนวะอ๋อในบ้านในบ้านในบ้าน นึกว่านอกบ้าน อันนี้ผมไม่เคยขึ้นมาเลยนะ ไม่คือมันอยู่ข้างล่างหรือเปล่า มันอยู่ข้างล่างหรือเปล่าวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่ข้างล่าง ขึ้นไปทำไมข้างบนวะ โอ้โห มันให้ไปแลนฟ้าแลนชมพูแลนอะไรเต็มเลยเนี่ยอีเหี้ย เยอะแยะว่ะ มันต้องลงจากรถด้วยเหรอวะ ครับผม ต่อไปแลนฟ้าใช่ปะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ โอ้ข้างบนเลยเหรอวะ ทำไมเฟรมมันดับจังวะ นี่ประเทศนี้มี training ด้วยเหรอเพิ่งรู้ ต่อไปเป็นแลนด์ไหนดี นี่ต่อไปแลนด์เนี้ยแหละข้างหน้าเนี่ย เอาดิคุยดิเออไปสิ้นสุดจบ เฮ้ยกูต้องรถมันหลายรอบแล้วสามรอบแล้วเนี่ย อัดคลิปเนี้ยคลิปเนี้ยผม คลิปเนี้ยผมซ่อมรถมาสามรอบแล้วไอ้เหี้ย ไหนคุณอยู่ไหนวะ ทำไมกูขับไปขับมาไม่เห็นมีใครขับรถเหมือนกูเลยไอ้เหี้ยก็ขับแบบ จี ที บี ซี แปด คือกูเพิ่ง คือกูเพิ่งซ่อมรถไปไอ้เหี้ยรถจะพังอีกแล้วเหรอ ต่อไปเหลือแค่สองแลน ดิรู้ขับรถกันดิไอ้เหี้ยเขารวยจังวะ โอ้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขับรถโคตรเฟี้ยวไอ้เหี้ย ถ้ากูคุยกับใครวะ ไปแลนเขียว ต่อไปไปเจอทอม ไปไหนแล้ววะ โอ้ย ฟาร์มอีกแล้วเว้ยมันฟาร์มอีกแล้วเว้ย ผมเบื่อการฟาร์มแล้วเว้ย ต่อไปก็ เราเราฟาร์มออกนะครับฟาร์มออก
กิจกรรม AirDrop สามารถเข้าร่วมได้แล้วครับ
ไม่เราไม่เล่นเราไม่เล่นเราค่อยเล่นครั้งหน้านะครับไอ้ดับเรายังไม่เล่นนะเพราะว่าผมว่าผมจะไปฟาร์มคราฟไม้ก่อนนะครับ โอ้ยไม่ไม่กี้โค้งหักศอกนะครับไม่นับไม่นับ สนทนากับชายหนุ่มหลอกลวง เฮ้ยผมขอโทษนะผมที่ผมสัญญาคนดูไว้ผมบอกว่าคลิปหน้าจะจบปูนกันอ่ะ ผมลืมมาดิ ไหนหวะชายหนุ่มเยเดอร์ เฮีย อะไรอยู่เต้นไหนเฮีย คุณหมอชำนาญการเยเดอร์ยังหรอ ผู้ดูแลผู้ดูแลผู้ดูแล โรงพยาบาลทะเลทราย ทะเลทรายเลยเหรอกูถามจริงทะเลทรายเลยเหรอเอ้ยผมไม่เกลียดไปแล้วผมผมไม่เกลียดไปแล้วผมไปเล่นไฮลงไฮโลบาคาลงบาคาร่าดีกว่าเยแม่อยากเล่นอ่ะอยากได้ตังค์อะอยากได้ตังค์อ่ะเมื่อเคยเล่นมันเล่นยังไงวะ บาคาร่าเล่นยังไงครับไม่เคยเล่น พี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วน้อง พี่มาเอาเงินว่ะไอ้เหี้ย มา ไฮโลใช่ปะกูบิ๊กเลยลงเดิมพันมีกี่บาทกูลงหมื่นหนึ่ง กูลงหมื่นหนึ่งได้ไหมเย็ดแม่ คืออะไรเล่นยังไงวะคลิกแก้วเพื่อเขย่า โอ้ยได้ ได้เว้ย อุ้ยได้สองหมื่น เชี่ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เสี่ยงครับต่อไปบาคาร่านะนี่อะไร banker player อันนี้อะไรวะแบงก์ก็ได้ห้าพัน คือเราเล่นไม่เป็นอะเด็ก ไม่เคยเล่นอะเล่นยังไงวะ โอ้โหเฮีย วันนี้แปดนี่โหโอ้ยเฮีย player ได้ โอ้ห้าพันกูกูกูได้กูแต่นี้กูได้กูลงเลยห้าพันเหมือนเดิม กูได้แต่นี้กูได้กูบอกให้แหละสัสกูขอคืนแล้วกูเลิกจบคลิปเลยกูขอคืนแล้วกูจบคลิปเลย สาม ห้าอุ้ย อุ้ยได้สองเฮ้ยกูชนะ เฮ้ยอะอย่า สวย นี่ไงกูได้กำไรแล้ว เฮีย พอพอเฮียเสียเยอะกว่านี้นะครับแล้วจบคลิปเลยดีกว่าแต่เสียเยอะกว่านี้นะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับแล้วผมก็ขอโทษนะครับที่ไม่ได้ทำตามสัญญานะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วนะผมบอกว่าคลิปหน้าเราจะมาจกปูนกันให้ดูนะครับแต่ผมไม่ได้ทำเพราะว่ามันมีภารกิจเยอะเกินด้วยที่ผมต้องทำที่ไหน quest เต็มเลยเออแล้วก็เออที่ผมจะบอกไปว่าผมจะตั้งแก๊งหรือว่าตั้งครอบครัวไหมถ้ามีใครอยากเข้าก็คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วผมมีชื่อ Discord เอาไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ add มาได้ถ้าจะเข้านะครับอืมคลิปหน้าจกปูนแน่ๆครับเชื่อผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บมั่ว